เอาละฮะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปที่มอนทาดครับสตูดิโอให้ตามไมเคิลไปนะฮะ ซึ่งก็อยู่ไกลไหมเอ่ย60กว่าเมตรครับสบาย เราจะมีโดนกับดักไหมเนี่ยมันมีทางออกไหมนี่ทางออก โอเค
Monarch Studio.
เฮ้ย อ๋อ
I better take the tour.
แล้วก็ผมอัปเกรดมีดมานิดหน่อยฮะเป็นมีดแบบว่าโหดโหดขึ้นนะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> เอาคุณลุงมายืนอะไรตรงนี้ จับฝั่งคอสักหน่อยเป็นไงล่ะลุง ตีเร็วขึ้นนะฮะแล้วคือมันแรงขึ้นด้วยโคตรฟินนะทุกคน
Another welcoming committee.
โอ้โห ให้ตายเถอะกี่ตัววะเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็ทุ่มพื้นไปทีนึงแล้วก็ โอ้ยโอ้ย <laughs> มันมีพิษว่ะ มีพิษมันมีพิษ โห ปลาดาวกระจายปลาดาวกระจาย หลบเป็นด้วยหรอหลบเป็นด้วยหรอหลบเป็นด้วยหรอ โหเยอะจัดเยอะจัด มาทีละตัวทีละตัว นี่โดนจ้วงหน้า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 ไป เอาฟันบึดเกินก็สวยดิ มาดิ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 
Lovely.
โหดขึ้นมากเลยนะครับซอมบี้เนี่ย ฟันไม่กี่ทีนี่คือเกือบตายละไปดิ ทำอะไรกันเหรอหนูหนูโอ้โหมีตัวผึ้งด้วยนี่หว่า โอ้ my god ตัวผึ้งนี่ลากให้มาโดนอันนี้ได้ปะ <laughs> น่าจะเป็นสารเล็กอย่างเลยครับ นี่โดนแล้วเรียบร้อยตายไหมเลือดเด้งขนาดนี้เรียบร้อยเอ้ยแต่ผึ้งแม่งยังตามเลยเลยวะเฮ้ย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  ผึ้งแม่งทนพิษ เย้มาเดินมาเดินมาเดินมา แล้วก็ยืนดูอย่างสะใจฮะ เรียบร้อยไปครับเปิดประตูอย่างสบายใจเฉิบโอ้ยเรามีคีย์การ์ดแล้วด้วยว่ะโอ้ แจ๋วเลยผมว่าเปิดไปต้องเจออะไรที่แบบว่า <laughs> เกินคาดแน่เลยอะเปิดไป
Form an orderly queue, please.
โอ้โห ซอมบี้โดนไฟลุก2ตัว อ่ะ เออ <laughs> มีประโยชน์จริงด้วย โดนระเบิดไปได้ เอ้ยมีอีกว่ะโอเคมาโดนไฟดับไปด้วยว่ะเอ้ยมันมีไอ้ ที่ดับไฟอยู่ด้วยว่ะ ลงไป ลงไป เออเราต้องสู้นี้สินะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา มาดิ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  เดี๋ยวตัวท้ายครับ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา ไม่กลัวหรอกเว้ยมีน้ำเว้ยมาเด้มาเด้ โอ้โหมาอีกตัวนึงว่ะ มาเข้ามาเข้ามา น้ำหมดยังน้ำหมดแล้วด้วย น้ำหมดแล้วก็ใส่เลยดิครับนี่โอ้โหฟัน3 ที 4 ทีตายโคตรแรงอ่ะเป็นมีดที่แบบโหดจัดอ่ะผู้ชม อ่ะ ไฟซะหน่อย เฮ้ย โอ้โหมีแขกมาเซอร์ไพรส์แล้วว่ะ นี่เซอร์ไพรส์เหรอเซอร์ไพรส์เหรอ เดี๋ยวมี med kit อยู่ครับ นี่ปีนหลบได้อยู่ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ข้างหน้าเป็นขบวนเลยนี่ดีกว่า ของเล่นนะครับ bye bye <laughs> โดนไป พี่ใหญ่เรา พี่ใหญ่โดนไฟไปพี่ โอ้โหเลือดมันไม่ลดเลยเว้ย เฮ้ยเล็งหัวครับแล้วก็ ฟาดมัน อุ้ยโอ้โหผมโดนสวยละ ปั๊มยาทีนึง เดี๋ยวจูบมันก่อนครับจูบมันก่อน รอให้มันทุบพื้น ผมทุบก่อนก็ได้มันไม่ทุบผมทุบก่อน มาดิพี่ ว้าว มาดิ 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 มาดิมาดิมาดิ อะโถ เขาเรียกว่ารู้เชิงแล้วไม่ได้กินผมหรอก ซ้ำอีกทีหนึ่งหมันไส้ จะได้สู้ง่ายๆหน่อย มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเอาละเพื่อนที่เหลือไปไหนอะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาเร็ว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 อยู่นี่อยู่นี่จะระเบิดไหมเนี่ย จะระเบิดไหมเนี่ยนี่ไงระเบิดแล้ว รอเลยครับ เรียบร้อย ต้องถึงมือครับ เหลือกี่ตัวเหลือตัวเดียวโอ้โหเหงาเลยดิเมื่อกี้ยืดกันเยอะนี่ เหงาหรือเปล่าเดี๋ยวส่งไปหาเพื่อนเลยนะมาโอ้โห3 ทีตายมันเกิน โอ้โห <laughs> ผมไม่เปิดได้ไหมเดี๋ยวมีกี่ตัววะเนี่ย ไม่เห็นด้วย อุ้ย <laughs> โดนบานเลย 2-3 ตัวครับได้อยู่โอ้โหไม่ใช่2-3 ตัวละ อ่ะ <laughs> ระเบิดซะบ๊ายบาย ดีว่ะสบายดีโอเคไปกันที่โซนถัดไปครับตัดมาอีกทีตอนกลางคืนเลยครับยังไม่ถึงสักทีมอนนาดเนี่ย <laughs> มันไกลยังวะ นี่ไงถึงแล้วมอนนาดสตูดิโอ เกรด2ครับ โอ้โหสตูดิโอใหญ่มาก
Looks like the movie lot up ahead.
ไปเข้าไปข้างในเดี๋ยวครับ
Michael wouldn't have the key to the main gate.
เปิดได้ปะไม่ได้ด้วยวะ
So if he's here,
เปิดไงอะ
he got in some other way.
เข้าตรงนี้ไม่ได้แสดงว่าเข้าทางอื่นครับนี่อันนี้เข้าได้ มีทางเข้าทางที่ 2เสมอโอ้ซอมบี้เต็มเลยเว้ย
Michael's important.
เอาสักหน่อยละกันเอาสักหน่อยละกันโอ้ยโห แจกจ่ายแจกจ่ายแจกจ่าย อุ้ยมีดเราจะพังแล้ววะมีของ drop ไหมเนี่ยแถวนี้ โอ้เราขวาเยอะมากครับ โอ้พังซะแล้วมีฉัน อ้าว ผมฟันมืดเลย แม่งแม่ง อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย แม่งมีอาวุธด้วย อุ้ยอย่าเข้ามา ตันไม่ดี โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดโอ้โห อุ้ยขบวนนี้มีอีกเหรอ อุ้ยสวยแล้วผมฟาดปึ๊ด ไม่สวยหรอกเพราะว่ามันก็ตีไม่โดนเหมือนกัน เฮ้ยลงไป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  ทำอะไรกันแยะ มาดีขยันอยากขึ้นมาจับศิลปินหลอหลอโหยมีแต่คนอยากจับมือเรานั้นเลยฮะ อยากจับมือเราหรอ โอ้โหตัวนี้อึดจัดอะ หรือว่าแฉลงมันตีเบาวะ <laughs> เข้ามาเข้ามาลุง ผมจับให้เน้นๆเลยละกันนะลุง ร้อย สองครับ บนนี้มีอะไรไหมเนี่ย โอ้โห อยากได้ยาน่ะมียาให้เราไหม ไม่มียาเลย เป็นบ้าน <laughs> เป็นรถบ้านที่ไม่มียาเลยงั้นเหรอ โอเค แลดูแล้วเงียบสงบดีมากครับ อะไรเก็บได้ก็เก็บก่อนแล้วกันตอนนี้ มีอะไรฟาร์มได้อีกไหมเอาบ้านนี้ฟาร์มได้อีกเหลือใครไหมเนี่ย เอ๊ะอันนี้มันเป็นที่แต่งหน้าครับนี่เรามีที่ซ่อมละ ขอซ่อมของหน่อยนะครับ นี่อัปเกรดได้เอาไปแฉลงเลยดีกว่าทุกคน แฉลงแบบนี้แล้วกันตีแล้วเลือดเด้ง โอเคปืนอะไรยังไม่มีส่วนอาวุธหลักเราขอเป็นมีดเหมือนเดิมแล้วกันนะ <laughs> มันโกงอ่ะ เจอใครไหมไม่เจอ ไม่มียาเลยตรงไหนฟาร์มได้ไหมครับ ตอนนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ ทำไรครับเนี่ย จ้วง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  เอ้ย <laughs> เปิดประตูประตูล็อก
Keys. They ain't up my.
แถวนี้มีอะไรหรือเปล่า นี่ไงมีของอยู่ เก็บหมดครับเก็บหมด ดูทรงแล้วทางนี้จะเข้าไม่ได้นะครับใส่ตะอ้อมไปข้างหลัง ข้างหลังก็เข้าไม่ได้ว่ะ ไปไงเนี่ยในรถบ้านคันนี้หรือเปล่า เปิดเรือเซโอ้โห ไม่มีอะไรเลย อย่างนี้ล่ะ โอ้ของเต็มเลยครับ
Keys.
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
Love of my life. Caustic slime and
เปิดประตู
bits of grisly stuff.
ว้าว มันเป็นเหมือนสตูดิโอทุกคนที่เขาไว้ถ่ายหนังนะครับ ซึ่งมันจะแบบ มีความแบบ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากๆเลยใช่ไหมครับคุณพนักงาน ใช่ไหมคุณพนักงาน อุ้ยโอ้โหมันเดินมาตีเราได้ด้วยไงวะเนี่ย ยังมีไอ้ไม้ห้อยหลังอยู่เลยเฮ้ย ลงไปล้มลงไป คอหลุดเลย แม่งสไปเดอร์
So, how do I open this bad boy, eh?
แมนปะวะ ปีนไปได้ไงวะเนี่ย เสียงข้างบนเต็มเลยครับโอเคเราก็เปิดนี้ ใช่ไหม
That door is the curtain.
เป็นสไปเดอร์แมนปะวะเจอไหมเจอไหม นี่ไงเจอแล้ว ทำอะไรครับอ่ะผมช่วย <laughs> อ่ะอยากลงไปข้างล่างใช่ไหมโอเค เอาน้ำไปอันนึง ราดศพ มันมีไฟไหม้หรือเปล่าครับทำไมเขาดับน้ำให้เรา อาจจะไม่มีก็ได้แค่อยากให้เราส่งไปให้เขา มาแล้ว อ๋อ มีนักแสดงอยู่นี้โอเคโอเคเราจะไม่ยุ่งครับแต่เราเปิดไปก็เจออยู่ดีนี่หว่ายังไม่เปิดแล้ว ไปไม่ได้จริงวะ เป็นสตูดิโอที่แอบงงนะเนี่ยผู้ชม แล้วฉันต้องไปไหนล่ะเนี่ย โอ้ ผมลองไปรีเกมมาฮะสุดท้ายก็คือเหมือนเกมมันบั๊กครับทุกคน คือเราแค่กดอันนี้คือปุ๊บ ทุกอย่างก็คือเปิดได้แล้วครับ
Praise the God Spider.
ใช่แล้วครับเนี่ยแหละครับ
Those guys are not green screen.
โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย ตัวไฟเต็มไปหมดเลยทุกคน วิ่ง มาเด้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  โอ้โหตีโคตรแรงอ่ะ มาดิ มาดิมาดิ มีเราพังเลยว่ะ เดี๋ยวนะครับลองไปใช้อีโต้ด้วยอ่ะทุกคนผมได้อีโต้มาใหม่เมื่อกี้นี้ฮะคือผมก็ปิด save แล้วลองไปเล่นมาใหม่อีกรอบนึงก็คือเหมือนมันบั๊กนะครับทุกคน ตอนนี้คือหายแล้ว มาพร้อมกับบอสครับ อ่ะเอาไปกิน โหโดนอยู่นะ มันแทบไม่เข้าเลย เราใช้เป็นอันนี้แล้วกัน จะได้แรงๆนะครับแล้วก็จัดการพวกกีกี้กัน ปาดปาดปาด ปาด ปาดปาดโอ้ยเยอะเว้ย กีกี้ที่ต้องผมว่าน่าจะเป็นอีโต้ที่เร็วกว่าวะ โอ้ย <laughs> ระยะแม่งสั้นเกิน เอา โอ้ย โอเค โอ้ แล้วก็ไอตัวใหญ่ครับอ่ะเอาไปกิน ตัวใหญ่เลือดมันแทบไม่ลดเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวผมหลบมาทางด้านนี้แล้วกันนะครับ เอาตัวเล็กก่อน เข้ามาเด้อ เฮ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียว <laughs> ลากให้มันโดนไฟเดี๋ยวทุกคน ไปไหนแล้ววะน่ะ มาเหลือแค่มันกับเราแล้วครับ เหลือแค่คันกับฉันแล้ว หลบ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  ฟาดหัวมันโอ้ยโอ้ย โอ้ย รอมันตันครับรอมันตัน ยังไงยังไงยังไง มาเด้มาเด้เข้ามาเด้ไว้ เนี่ยแหละ รอจังหวะนี้แหละ เอามาเด้ นั่งแล้วก็สวยเด้ อะไรอะไรจะทำอะไรทำอะไรจะทำอะไร โอ้ยเกือบตายเก็บอีโต้ก่อน ดูเลือดครับโอ้ โหอุ้ย เจ๋มาจากไหน เจ๋มาจากไหนเจ๋มาจากไหนเจ๋ แล้วก็ ซ้ำมาเอ้ย ไปผมว่าผมไปซ่อมอาวุธก่อนเดี๋ยว <laughs> ทุกคนอาจจะแบบแปลกใจนิดนึงนะฮะอยู่ที่เปิดมาก็แบบตกใจเลยผมก็ตกใจเหมือนกันครับ <laughs> อยู่ดีก็เปิดห้องมันได้ทุกคนผมแบบพยายามไล่หาแต่แบบ คลิปก่อนหน้าแล้วแบบมันไม่ได้จริงๆฮะก็เลยลองไปเล่นหลังไมค์ดูนะครับโอเคสรุปว่าเกมมันบั๊กแสดงว่าประตูเปิดแล้วก็เมื่อกี้มันมีแสงอะไรแปลกๆด้วยครับแสดงว่าเราอาจจะไปแบบอีกมิติหนึ่งได้นะ หรือเปล่านั่นน่ะสิเนี่ย เหมือนเราไปมิติอื่นได้ปะไม่รู้เหมือนกันแฮะแต่อุ้ย โดนอะไรวะนะ ก็คือโดนอะไรเมื่อกี้นี่อยู่ดีก็สตันเฉยเลยคือโดนอะไรวะเนี่ย มีเสียงข้างในด้วยครับอุ้ย ลุงลงมาอย่างก็สวยดิ <laughs> ออกไปออกไปออกไป ตันทีนึงแล้วก็ซ้ำศพ เป็นศพดีๆก็ดีอยู่แล้วเดินออกมาทำไม เอ๊ะแล้วข้างใต้เราเข้าได้ยังเราเข้าได้แล้วนี่หว่า มีของอยู่ไม่ใช่อะไรครับนี่ไง คืออะไรอ่ะ ดาบอะไรวะเนี่ยอันนี้ โอ้ดาบคาตานะเหรอว้าวลองเล่นคาตานะเดี๋ยวทุกคน แล้วอย่างนี้เราไปอัปเกรดได้ปะลองไปอัปเกรดก่อนดีกว่า อัปเกรดได้มีเป็นไฟฟ้ากับอันนี้ฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออันนี้คือถ้าเราแบบเหมือนเรายิ่งตีซอมบี้เก็บฮิตเท่าไหร่ทุกคนมันก็จะแบบทำให้ซอมบี้แบบติดอ่อนแอครับก็น่าสนใจดีนะ ใช้ของก็พอๆกันนะฮะเราใช้นี้แล้วกันนะครับ โอเคอัปเกรดเลย ส่วนปืนโอเคเรามีอยู่ ฮะ ขอบแบบว่าโคตรโหดโคตรอันตราย อีโต้ล่ะอีโต้เราอัปเกรดได้ปะโอเคมีของนี้ครับอัปเกรดเลย ปืนเราไม่มีละเนี่ยแหละเราจะได้โหดขึ้นแบบ 300% นะเพราะว่าซอมบี้มันอึดขึ้นละ เสียงข้างในนี่คือกรีดร้องแบบสุดๆแล้วอ่ะผู้ชมไปเราเข้าไปในประตูนี้ดีกว่า
Onward!
อ้าวเข้าไม่ได้ มันเหมือนเป็นประตูวับอ๋อ ไม่ใช่ว่ะ อ๋อทางนี้เหรอเฮ้ยทางนี้อยู่ทุกคน โอ้โหผมรู้แบบมันเป็นเกมแบบว่ามีวาร์ปจริงอะไรเงี้ยไม่ใช่ วาร์ปจากการแสดงโอเคมีอะไรให้เราอีกไหมเนี่ย มันมืดเลยครับเรามองยากมากเลยทุกคนเดี๋ยวอันนี้เป็นด้านหลังของโชว์ครับแล้วก็มีเป็นที่อัปเกรดซ่อมก่อนเลย ด้านหลังนี้มีอะไรหรือเปล่า เหมือนไม่มีอะไรครับอ๋อคือประตูที่ทะลุไปทางนู้นใช่ไหม ไปครับไปครับไม่อยู่แล้วประตูนี้เปิดได้ไหมโอเคโอ้โห
Oh, I love this shit.
นี่ <laughs> มันซีนอะไรวะเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆเลย เอาไปกินซะนะ bye bye อุ้ยไม่โดนว่ะ เป็นนักแสดงดีๆก็ดีอยู่แล้วดีอยู่แล้วออกมาทำไมออกมาทำไม ออกไปจากซีนทำไม ออกมาจากซีนกันทำไมออกมาจากซีนอุ้ยอุ้ย แม่งเยอะจัด มาแจกจ่ายเดี๋ยวแจกจ่ายให้ครบเลยนะ ตันก่อนหิวก่อนครับจะตาย <laughs> ซ้ำไป คนนี้ตายยังตายแล้วโอเค ตัวสุดท้ายครับ ไหลที่หัวมาแล้วก็ฟาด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  เกือบตาย ซีนเลยวะเนี่ยซีนสุสานเหรอวะโห แอบน่ากลัวเนี่ย เฮ้ย เสียงตัวอะไรวะ <laughs> ทางขวาไปได้ปะอ๋อมันไปไม่ได้แล้วด้วยว่ะไปได้แค่ทางซ้าย เฮ้ยผมได้ยินเสียงมันอะไรวะป้าวะ โอ้โห เต็มเลยอ่ะปาระเบิดดักไว้ ตูม อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยออกไปออกไปออกไป อยู่ก่อนตันไหม ระเบิดตดเหม็นไหมล่ะเหม็นไหมล่ะเหม็นไหมล่ะอุ้ยโอ้โหดับเลยเหรอ โคตรโหด <laughs> เรามาเกิดที่ไหนวะเนี่ย เกิดด้านในอีกรอบเหรอเออไม่ได้ใช่ครับ
Horrid, caustic slime.
โอเคอันนี้มัน เป็น
How'd this get here?
เอฟเฟกต์น้ำครับ ผมว่าไอ้ดาบอันนี้มันก็โหดนะเว้ยทุกคนแต่แบบว่า มันสู้ไม่ไหว <laughs> อ่ะเราใช้เป็นอันนี้ดีกว่าค้อนสุดโหดของเรา ไปไหนต่อได้ครับ ดาบได้แล้วไงต่อ เอ้ยสะกดเล่น ได้
You flying monkeys?
อ๋อ
Vomit volcano.
โอ้โหแม่ง เอฟเฟกต์สมจริงจัดโอ้โหแล้วผมรีบกดไปแล้วดิ โอเคไม่เป็นไร หลบได้หรอหลบได้หรอหลบได้หรอเห็นปะมันจะมีตันนะครับชอบคอร์สอันเนี้ย อุ๊ย อุ๊ยมันเจ็บไหมเล่นกับไฟมันร้อนนะเว้ย เข้าใจไหมว่าเล่นกับไฟมันไม่ดี ร้อนจะไม่ดี <laughs> แม่งเรากดเอฟเฟกต์ไวเกินทุกคนไม่เป็นไร นี่แต่เราไปนู้นนี่หว่า อ๋อแต่เราเดินวนไปอีกโอ้ ไม่ตายเถอะ ไปครับ
Blah blah sword fight done.
เอาไปกินก่อน แล้วก็ ไฟไป ฆ่าไปก็ระเบิดแล้วก็ทุบหัวมัน เข้ามาเลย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  แล้วลุกขึ้นมาทำไมล่ะ ทีเดียวก็เตะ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  เตะใครมาเตะเตะผมไม่ซ้ำหัวด้วยเอ้า ตายไปฟินไปซะ มีอาหารให้เราไหมฮะเฮ้ย ประตูที่เปิดได้ไหมเนี่ย อุ้ย โอ้โหตัวนี้ไม่โดนตันได้ไงวะมันกลับมาที่เดิมนะฮะ อ๋อแต่ประตูฝั่งนี้เปิดแล้ว อะไรอะ ฝั่งนี้ไปไหนต่อได้ไหมอะไม่ได้หรอ เก็บของไป มาแบบนี้คนเดียวก็หลอนๆเหมือนกันนะเนี่ย ทางนี้ไปไม่ได้แล้ว ทางนี้เปิดได้ไหมเอ่ยไม่ได้หรอก
Bollocks.
มันจะเปิดยังไงวะเนี่ย ไม่ได้ เหมือนจะไปต่อไม่ได้นะครับอันนี้เปิดได้ปะไม่ได้ โอ้โหเขาวงกตชัดๆอันนี้กลับมาที่เดิมครับ แต่เราไปต่อไม่ได้แล้วไงตรงเนี้ยเราต้องมาเนี่ยแหละครับผมว่า อาจจะต้องลองนี้เปิดนะครับ ไปยังไงเลยเนี่ยอ๋อนี่ เราเจอประตูแล้วครับ เกะกะจริงๆอุ้ย แล้วทำไมไม่ปล่อยให้ผมไปดีๆล่ะลุง ชอบมาโผล่ข้างหลัง โอเคเรารู้มาทางด้านหลังแล้วครับ โอ้โหตัวอะไรเต็มเลยวะเนี่ย เอาตันไป เหม็นไหมล่ะเหม็นไหมล่ะระเบิดตดจะเด้งละ อุ้ย มาขี่กันแบบนี้ได้ยังไงไม่ได้ชอบผู้ชายบอกไปกี่รอบแล้ว <laughs> ซอมบี้แม่งจะกอดเราอย่างเดียวเลยเว้ย โอ้เราทะลุมาแล้วทุกคน จากฝั่งโน้นละมังนี้แล้วครับ เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมีตัวอะไรลุกมาไหมซ้ำก่อนได้
See?
อันนี้มันเหมือนเป็นรอยเท้าของไมเคิลครับเนี่ยเห็นปะ เราให้เราตามรอยเท้าไปครับ น่าเรามาสุดแค่นี้เหรอแล้วไงต่ออ๋ออยู่นี่ ไมเคิลเหมือนมาตรงนี้เหรอ โอเคนี่ไงมีเศษซากอยู่ครับ นี่คือไฟฉายแล้วมันก็เล็กเล็ก <laughs> ผมว่าเราวิ่งไปตามสัญชาตญาณเราดีกว่าโอ้โหนี่ไง
Which way?
อะไรอยู่เนี่ย เอาระเบิดไปกิน ทำลายได้ปะอันนี้ไม่ได้ต้องใช้สกิดไปเก้าอะ ผมว่าเราไปเลยดีกว่า ยืนรออยู่ใหญ่ วิ่งเลยดีกว่า ไปครับเจี๊ยบ เฮ้ย เฮ้ย ใครเป็นไรอ่ะ เฮ้ยเสียงคนกรีดร้องครับ เหมือนมีคนอยู่นะ แต่ผมว่าไม่น่ารอดแล้วแหละถ้าจะกรีดขนาดนี้อุ้ยมาไงเนี่ย โอ้เยอะชิบเป่งเลย ซอมบี้ตอนคืนนี่โหดมากเลยนะคน แต่เราโหดกว่าไง ไป ตามไป ใจเย็นๆนะจ๊ะทุกคน ใจเย็น อุ้ยจะตายจะตายหิวก่อน เอาไปกิน ระเบิด อุ้ยโอ้โหแม่งมันตีแล้วมันไม่โดนตันว่ะออกไป เยอะจัด นี่ต้องอัน นี้แล้วแหละมาเลยมาเลยเข้ามาเข้ามาเลย โอ้ย <laughs> ขี่เก่งเก่ง เข้ามาเด้ <laughs> เข้ามาเลยครับป้ามาเข้ามาให้หมด <laughs> แม่งกอดแล้วโคตรเก่งเลยซอมบี้พวกนี้เนี่ย แล้วตัวหลังไปไหนแล้ว <laughs> เดินไปดูแล้ว เห็นค้อนใหญ่ใช่ไหมแล้วไม่อยากเข้ามาเข้าใจได้โอเค แต่ชีวิตเป็นซอมบี้ดีๆก็ดีอยู่แล้วนี่ มันเข้าอยู่นี่ป่าวะเนี่ย ไม่มีฮะแต่น้ำยาเป็ดโป มีอาหารให้เราป่ะไอ้นี่ไงมีอยู่อ๋อไม่ใช่ มีใครอีกไหมครับโอ้ อยู่คนเดียวมันเหงาใช่ไหมล่ะ ซ้ำหัวไป ฮ่าโคตรฟินโอ้ได้เงินอีก 5,000 เลยเหรอ ไปครับเรามุ่งหน้าไปกันต่อฮะ ผมว่า เจอพวกนั้นดีป่ะโอ้ยมันอยู่นู่นไปมาทำมัน อย่าไปยุ่งกับมันเลยฮะ มันเยอะ อันนี้มันเป็นสตูดิโออีกฝั่งนะครับมีอะไรให้เราปะ
Mikey boy!
โอเค
He knows he's being followed.
ไปไม่ได้ครับ นี่มี
Lock this door.
เศษซากอยู่โอเคแล้วก็แวะซ่อมของสักนิดนึงครับ เหมือนเป็นสตูดิโอแบบว่า
No turning back after this job.
ถ่ายชิวๆนะครับแล้วก็ ตัวอะไรเต็มเลยวะเนี่ย <laughs> ไม่ลงได้ไหมอ่ะ ปาอย่างเดียวได้ไหมอ่ะ ถ้าสมมติว่า เราเทน้ำมันราดไปแล้วเราปาไฟลงไปมันจะติดปะ ลองเลย มาเข้ามาเข้ามา มาเร็ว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 แจกจ่ายน้ำแจกจ่ายน้ำไอ้ซอมบี้พวกนี้มันฉลาดเว้ยไม่ยอมเข้ามา อ๋อ <laughs> กินน้ำกินน้ำกินน้ำงาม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  ที่เหลือก็ลงมาเป็นตัวร่อ แม่งวิ่งมาอย่างไวเลยวะ เข้ามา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  แล้วก็ปาระเบิดไปครับ นี่ไงโดนไฟช็อตไปดิ มาดิมาดิ มาดิ โอเค โอ้ย ระเบิดด้วยเว้ย <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยว part นี้ลากันไปเท่านี้แล้วกันนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันอีกที part หน้าครับ กับสตูดิโอสุดอลเวงของเรา